ก่อน
เอาล่ะครับ สวัสดีครับ หลังจากเล่น Medieval Dynasty Co-op มา เจ็ด วันนะครับ ครบ เจ็ด วันพอดี ก็เริ่มจากวันแรกก็ซัดกันอ่อนเลยครับเพิ่งรู้ว่ามันทำ
อุ้ย
damage เพื่อนแล้วก็ต่อยกันอย่างนั้นนะเกือบทั้งวัน แล้วก็ต่อมาครับ เราเริ่มล่าสัตว์กัน เห็นไหมเริ่มล่าหมีละ แล้วประเด็นคือตอนนั้นอาวุธยังไม่พร้อมมากเท่าไหร่ แต่ก็ห้าวไปล่ากับหมี
หินก็ได้มัน
แล้วก็ดู เห็นไหมทั้งต่อยทั้งตีไล่ทุบหมี
มีแล้ว
จนนั่นแหละในที่สุดเราก็ ล้มหมีได้ครับ
คน
หลังจากล้มหมีได้แล้วนะครับ เราก็เริ่มลงหลักปักฐานขนาดใหญ่ ต้นแอปเปิลที่ผมปลูกไว้ตั้งแต่เริ่มสร้างหมู่บ้านนะครับ
มันไม่ได้ใหญ่
ออกดอกออกผลครั้งแรกแล้ว นี่ประมาณปีที่สองของในเกมนะครับ เห็นไหมก็จะต่อยกันอีกละ
มันใหญ่แบบ
ทะเลาะกันเรื่องต้นแอปเปิลควรจะย้ายที่ดีไหม
เนี่ยขอขอแบบเนี้ยเนี่ยขอมันใหญ่แบบต้นเนี้ย
แล้วก็เห็นไหมชาวบ้านเริ่มมาละ แล้วบ้านก็เริ่มอัปเกรดละ
มันใหญ่ได้แค่ไหนมันต้องแบบเป็นของอย่างเงี้ยอยากได้
นี่แค่แป๊บเดียวเองนี่ co-op สองคนแล้วเนี่ย
มันจะสวยๆไงมันต้นมัน
อ่า หลังจากนั้นครับ หลังจาก co-op เริ่มมาเป็นคนที่สามแล้วครับเราก็สำรวจหาที่สำหรับทำอ่าแร่ทำเหมืองนะครับ เราก็ไปเจอ เหมืองแร่ใกล้ๆเมือง แล้วก็ใกล้ๆหมู่บ้านเรานะครับ ก็เลยทำการ เดินไปสร้างบ่อน้ำแล้วก็โกดังเก็บของนะครับ ไว้หน้าเหมืองเพื่อที่เวลาเราขุดเหมืองเสร็จแล้ว เราจะมาล้างตัวตรงนี้ แล้วก็ดื่มน้ำตรงนี้นะครับ เพราะมันไกลจากแหล่งน้ำมาก อีกอย่างหนึ่งของการสร้างโกดังขนาดใหญ่ไว้ที่หน้าเหมืองนะ เวลาผู้เล่นขุดเหมืองออกมา คุณไม่ต้องกดเอ่อไม่ต้องขนแร่ไปมาระหว่างหมู่บ้านกับเหมืองใช่ไหม คุณก็แค่เอาแร่ยัดเข้าไปในโกดังขนาดใหญ่ครับ แล้วมันก็สามารถไปเบิกเอาแร่ออกจากโกดังที่เมืองเราได้ มันเป็นคลังบลูทูธนั่นแหละ
ดูเปอร์เซ็นต์เลย
เอาง่ายๆ หลังจากนั้นครับ อ่า หลังจากเวลาผ่านไปสักพักหนึ่งนะครับ
แล้วอะไรมันพังยากอะต้องหิน
ก็บ้านเริ่มพังแล้วต้องมาซ่อมแซมนะครับ ซ่อมแซมหมู่บ้านกัน ช่วงนี้ก็ อ่า แล้วก็หลังจากนั้นเราซ่อมแซมเสร็จปุ๊บใช่ไหม ก็ลงหลักปักฐานก็เรียบร้อยแล้วใช่ไหม เราก็เริ่ม co-op สามคนครับ เราก็เริ่มจากการเลี้ยงสัตว์ ตอนนี้เราจะเริ่มปศุสัตว์ละ จากการ ทำคอกไก่
ไปซื้อผัก
ตอนนี้ทำล้อมรั้วอยู่
มีใครทำขวานมาไว้อีกไหมรู้สึกว่าขวานหมด
แล้วก็เอาเล้าไก่ลงเพื่อที่จะเลี้ยงไก่
อยู่ใน
เอาไข่กับขนนก ไอ้ไข่เนี่ยเอาไว้ทำอาหารจำนวนมากได้ดีครับ
ไอ้นั่นน่ะซอสอะเต็ม
เอาไปเลี้ยงชาวเมืองได้อะไรแบบนี้เอาไปขายได้ด้วย
เก่า
ทำไข่เจียวขาย
ไม่ชนไม่ชน
แล้วก็นั่นแหละกำลังทะเลาะกันว่าควรจะวางแบบไหนกัน หลังจากคอกไก่สร้างเสร็จนะครับ ก็เนี่ยเห็นไหมสามัคคีกันไล่กันทุบกันสองสามคน
ซื้อไก่อะ
ควบยิ่งคนเยอะยิ่งสนุกครับวันสูงสุดสี่คนนะ แนะนำหาเพื่อนมาเล่นกันเยอะ
ไม่ได้ไม่ได้สังเกต
แล้วก็นี่เลย
บอกวันนั้นนะกูเลยสังเกต
ได้แล้วคอกไก่ประมาณนี้
สายล่าง สายล่างไม่น่าใช่มันไม่เคย
แล้วก็ผ่านไปสักพักนะครับ ชาวเมืองเริ่มมีลูกมีเต้ากันละ ก็เลยเห็นไหมมีเด็กมาวิ่งในเมือง ผมก็เพิ่งสังเกตว่าชาวบ้านมีมีลูกแล้ว ผมก็เลยเริ่มที่จะ
กว่า
สร้างครอบครัวครับอ่าผมเล่นตัวละครผู้หญิงนะ ก็สั่งให้ ตัวละครผู้ชาย เอ็น พี ซี ผู้ชายตั้งท้องให้ทั้งนั้นเฉยเลย แล้วลูกก็คลอดครับ อ่า ลูกคลอดแล้ว เห็นไหม ผู้ชายเลี้ยงลูกเฉย แล้วก็นั่นแหละครับพอมีลูกแล้วก็
เซฟ
เริ่มเลี้ยงหมูตาม แล้วก็จบแล้วครับสำหรับ co-op เจ็ดวันนะครับ เดี๋ยวจะมาอัปเดตเพิ่มตอนต่อไปนะครับสำหรับ Co-op Medieval Dynasty นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ สวัสดีครับ